สวัสดีค่ะพวกเราไก่ใต้น้ำ
สวัสดีครับพวกเราไก่ใต้น้ำ
ดิฉันโยค่ะ
ดิฉันเฟิร์นค่ะ
ดิฉันกอย่าค่ะ
ผมขวัญครับ
ผมดอลล่าร์ครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนไตรคามวิทยา อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น
วันนี้พวกเราจะมาทำการแสดงทางวิทยาศาสตร์กันครับ
เราจะมีการแสดงอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้างคะ
วันนี้พวกเรามีการทดลองทางวิทยาศาสตร์อะไรกันบ้าง ไปชมกันเลย เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าจะทำให้เปลวไฟติดหรือดับได้ยังไงกัน ถ้าอย่างนั้นเรามาทำการทดลองดับได้ก็ติดได้ให้เพื่อนๆที่อยากรู้ไขข้อสงสัยกัน
เรามีขวดรูปชมพู่สองใบโดยขวดใบที่หนึ่งบรรจุผงวิเศษสีม่วง ขวดชมพู่ขวดที่สองบรรจุผงวิเศษสีขาว
เราจะเทของเหลวลงในขวดรูปชมพู่ทั้งสองพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเปลวไฟที่ธูปเล่มนี้
หู เกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
เกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
ที่เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าเมื่อเบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตซึ่งมีฤทธิ์เป็นเบสทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชู หรือกรดอะซิตริก ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรด จะทำให้เกิดปฏิกิริยาสะเทิน จนได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ดังสมการต่อไปนี้ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีสมบัติทำให้ไฟดับ และเนื่องจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีน้ำหนักที่มากกว่าอากาศ จึงทำให้ปริมาณแก๊สออกซิเจนในอากาศลดลง จนถึงจุดที่ไม่สามารถเผาไหม้ได้ และไฟก็จะดับลง และเมื่อนำด่างทับทิมหรือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะเกิดปฏิกิริยาคายความร้อน และเกิดแก๊สออกซิเจนที่มีสมบัติทำให้ไฟติด
อ๋อ
อ๋อ เพราะแบบนี้นี่เอง
เพราะแบบนี้นี่เอง
แล้วเพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจน สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้าง
แก๊สออกซิเจนใช้ในการทำปฏิกิริยาเผาไหม้ในอุตสาหกรรมผลิตแก้วและเตาเผาขยะ เชื้อเพลิงในจรวดมีการนำออกซิเจนเหลวเข้ามาช่วยเผาไหม้เชื้อเพลิง
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ด้านการเก็บรักษาอาหารสดในระหว่างขนส่ง โดยคาร์บอนไดออกไซด์ถูกใช้ในรูปแบบของน้ำแข็งแห้ง ด้านถังดับเพลิง จากสมบัติของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีส่วนช่วยให้ดับ สามารถนำไปใช้บรรจุถังดับเพลิงในรูปแบบของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เหลว ด้านการทำขนมปัง เบกกิ้งโซดาผสมกับกรด แล้วปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แทรกในขนมปังทำให้ขนมปังนุ่ม
ว่าแต่การทดลองต่อไปจะเป็นอะไรนะ
เพื่อนๆอยากรู้กันไหมครับ
อยากรู้อยากรู้ตื่นเต้นตื่นเต้น ถ้าอย่างนั้นไปชมกันเลย
โยโย่ทำอะไรอยู่น่ะ
ก็กำลังจะทำการทดลองน้ำเปลี่ยนสียังไงล่ะ
ฮะ น้ำเนี่ยนะจะเปลี่ยนสีได้ เป็นไปได้ยังไงกัน
ได้สิ อยากรู้เหมือนกันใช่ไหมคะเพื่อนๆ งั้นเราไปทำการทดลองกันเลย เรามีสารละลายสีน้ำตาลและสารละลายสีใสอยู่ใช่ไหมดอลล่า
ใช่แล้ว
ถ้าเราเทสารละลายสีใสลงในสารละลายสีน้ำตาลจะเกิดอะไรขึ้น มาดูกัน
หู น้ำเปลี่ยนสีได้จริงๆด้วย ว่าแต่ทำไมน้ำถึงเปลี่ยนสีกันล่ะครับ
สารละลายจะถูกกัดสีจนเปลี่ยนเป็นสีใสอย่างเห็นได้ชัด ที่สีเปลี่ยนเกิดจากโซเดียมไฮโปคลอไรด์ซึ่งโซเดียมไฮโปคลอไรด์เป็นสารประกอบประเภทเกลือที่มีสูตรเคมีคือ เอ็น เอ ซี แอล โอ โดยเมื่อโซเดียมไฮโปคลอไรด์ละลายน้ำจะมีคุณสมบัติในการฟอกขาวหรือเป็นสารฟอกขาวนั่นเอง
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง แต่ผมเคยได้ยินมาว่าสารฟอกขาวสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ อาทิเช่น ผลิตภัณฑ์ประเภทผักและผลไม้ เช่น ผักและผลไม้กระป๋อง ผักและผลไม้ดอง ผักผลไม้แช่อิ่ม ผลิตภัณฑ์ประเภทน้ำตาล น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลปี๊บ น้ำเชื่อม ผลิตภัณฑ์ประเภทแป้ง เช่น เส้นก๋วยเตี๋ยว วุ้นเส้น แป้ง
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ชอบการทดลองทางวิทยาศาสตร์ของพวกเรา ไก่ใต้น้ำที่นำมาแสดงให้ชมกันหรือเปล่า
ไก่ใต้น้ำ
ต้องชอบอยู่แล้ว เพราะได้ทำความรู้
ความตื่นเต้น
ความสนุกสนาน
และยังสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย
แต่ว่าหมดเวลาสนุกแล้วสิ
ฮ่า เสียดายจัง
ไว้เจอกันใหม่กับพวกเรา ไก่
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 ใต้น้ำ
ใต้น้ำ
น้ำ
โรงเรียนไตรคามวิทยา อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น พวกเราขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย